ครับอีสานบ้านผมนะครับ ก็วันนี้มาหาปลาเหมือนเดิมนะครับมาใส่เบ็ดไว้เนาะ เดี๋ยวเรามายามเบ็ดกันครับ ครับวันนี้ก็ใส่ไว้สิบห้าคันนะครับโอ้โหบรรยากาศครับเพื่อนๆครับดูสิครับ สดชื่นนะครับ แล้วก็อากาศดีมากครับช่วงเช้าๆเนาะ นี่ครับ มีนกมีเสียงนกการ้องเจ้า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  เสียงการร้องเสียงนกเอี้ยงนะครับ ส่งเสียงเจ้าเจ้าแต่เช้าแล้วครับ นกบินว่อนเต็มฟ้าเลยครับ ป่าข้าวที่เขียวขจีนะครับรวงข้าวกำลังออกนะครับ ต้นข้าวที่สวยงามเขียวนะครับ แล้วก็ความสุขของ พวกเราชาวอีสานนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเพื่อนที่กลับมาต่างจังหวัดเนาะ นี่ครับ มายามเบ็ดกันครับผมคันแรกนะครับ แววแววคันแรกก็ไม่มีอะไรครับ ถามครับเพื่อนมีลุ้นครับเอามาให้เพื่อนได้ลุ้นกันนี่ผมก็ยังไม่ได้เห็นนะว่าคืออะไรปลาอะไรครับเออ เอ้ยนี่ครับนี่ครับโอ้โห โอ้โห ตัวนี้น่าสนใจครับนี่ ครับมันไม่มีที่ก่อน้ำนี่เหยื่อไส้เดือนใหญ่นะเพื่อนนะ มาลุ้นกันเลย อุ้ยอุ้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะดึงไม่ขึ้นครับ แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะ โอ้โห อุ้ย โอ้โหปลาดุกครับนี่ สดใสเลยครับเพื่อนๆครับนี่ ปลาดุกครับอ่าได้แล้วครับหนึ่งตัวเพื่อนครับนี่ โอเคนะครับนี่เอามาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ วิถีชีวิตบ้านผมนะครับนี่อ๋อ ปลาดุกครับติดซะแล้วดึงตัว นี่โอ้กล้องทำไมลายเงี้ย สรุปครับได้ตัวเดียวครับผมเบ็ดสิบห้าคันครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่หมานเท่าไหร่นะได้ ยังไม่พอตาน้ำพริกเลยครับตัวหนึ่งก็โอเคครับสะสมไว้นะครับพรุ่งนี้ก็หาต่อครับ มันไม่ตาขังไว้ก่อนนะครับ นี่คือบริเวณสระที่ผมขุดไว้นั่นเพื่อนนะ นี่ครับปลาดุกยักษ์อยู่นี่ประมาณ คู่หนึ่ง ครับประมาณไซส์สามโลสองโลสามโลนะครับ ไม่ออกนะเมื่อกี้เห็นขึ้นหัวอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับเพื่อนๆที่อยากจะกลับมาทำเกษตรที่บ้านนะ เพื่อนๆที่อยากมาอยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัด มีงบไม่เยอะมีที่น้อยๆนะครับ ของผมพี่เป็นที่ตาบอดด้วยครับ ผมก็ยังสู้เลยครับ ผมเพราะว่าไม่มีเนาะ นี่ข้าวที่ผมปลูกไว้ครับ ประมาณครึ่งสองงานครับนี่นี่ ยาวไปถึงนู่นถึงมอเตอร์ไซค์ผมจอดอยู่นู่น น่าจะได้อยู่นะสักสามสี่ปุ๋ยนะถุงปุ๋ยนะ นี่ผมเอาข้าวเมล็ดมาหยอดนะเพื่อนนี่ครับเป็นกอใหญ่เงี้ยผม ผมหยอดเป็นหนาๆเลยนะครับมันจะขึ้นแบบนี้เนาะ ก็ไม่เคยทำนาครับทำตั้งแต่เด็ก ช่วงอายุสิบสาม สิบสี่แล้วกลับไปอยู่กรุงเทพจนอายุจะห้าสิบครับถึงกลับมาอยู่บ้าน ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เอาเรื่องเหมือนกันนะเพื่อนหาเงินไม่ได้ครับเพราะว่าเราไม่รู้วิธีหาเงินผมยอมรับคนต่างจังหวัดนะที่หาเงินเก่งมากครับ แต่ว่าถ้าเรามาอยู่กรุงเทพหาเงินนี่ง่ายมาอยู่บ้านนอก เรียบร้อยครับ มองไม่ไปไหนไม่เป็นเลยครับผมนี่ <laughs> นี่ครับก็มาดูแต่ป่าข้าวกับสระที่ตัวเองทำไว้ที่อยู่กรุงเทพเนาะขุดทิ้งไว้ครับพอกลับมากะว่าจะมาเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไร ก็เอาเรื่องเหมือนกันครับกดทุนนะครับทุนเป็นเป็นต้นแบบที่สำคัญมาก ถ้าไม่มีทุนก็เป็นเรื่องที่ยากนะถ้าเราใช้แรงอย่างเดียวไม่ได้นะเพื่อนผมลองดูแล้วเหนื่อยจริงๆนะครับ ก็ผมก็ขุดเป็นร่องสวนไว้ตรงนี้อีกนะเพื่อนนี่โค้งไปถึงนู่นนะครับพุ่มไม้นั่นเกือบถึงพุ่มไม้โค้งมานี่ เอากล้วยมาปลูกเป็นประสบการณ์แรกไม่เคยปลูกกล้วยเหมือนกันนะนี่ ก็ขึ้นมาล้อมมาแหลมมาจอมมาแจมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเงินจะเข้าทางไหนครับแต่ที่คิดไว้อยากจะเลี้ยงปลานิลครับปลานิลแล้วก็ปลาดุกนะครับ ก็เลี้ยงเป็ดอีเหลียงนะครับก็ตอนนี้ลงลงไปแล้วครับร้อยตัวก็เหลือหกสิบตายไปสามสิบกว่า นะครับ เป็นประสบการณ์แรกเหมือนกัน นี่ปลาข้าวที่ผมปลูกไว้เมื่อกี้ที่ผมยื่นให้ดูเนาะ งามมากครับเพื่อนครับ <laughs> มาใส่ปุ๋ยอยู่ประมาณคู่ถังหนึ่งเองครับสองงานนี้เนาะ โอเคนะถ้าเกิดว่าเพื่อนกลับมาอยู่บ้านวางแผนดีๆเพื่อนแล้วก็ติดตามผมไว้ด้วยนะเพื่อนนะเดี๋ยวก็มาลุยด้วยกันนะครับว่าเกษตรอินทรีย์อย่างพวกเราเกษตร ยังไม่ถึงคนรุ่นเก่าเนาะเอากึ่งๆกลางๆนะครับจะเป็นอย่างไรในการทำนาทำสวนทำเกษตรนะครับจะรอดหรือไม่รอดเรามาดูกันครับนี่ <laughs> ข่าวนะครับที่มันเลี่ยนะครับเมื่อปีที่แล้วผมไม่ได้ปลูกเองนะนี่มันมันขึ้นเองนะอย่างงามครับอย่างงามนี่ อันนู้นผมปลูกเองนู่นแปลงนู้น ยาวไปพูด มีแต่ต้นหญ้านะครับนี่ผมเอา ไปเลื่อยตัดออกนะครับแล้วก็ให้มันปุ๋ยใส่ให้มันขึ้นครับมันก็โอเคนะมันก็เขียวนะเพื่อนนะดูสิ โอ้โหบรรยากาศนะเพื่อนผมดูแล้วบรรยากาศบ้านเรานี่สุดยอดจริงครับมันต่างจากกรุงเทพคนละเรื่องอะไรครับดู ไม่มีรถสักคันที่วิ่งแจ๊กแอะนะในกรุงเทพนี่วิ่งกันวุ่นวายโอ้โห ควันตลบอบอวนหมดนี่อากาศสดใสนะครับบ้านเราอากาศสดใสมากนะครับเอาเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องเกษตรอีสานด้วยครับเพื่อนครับแล้วก็ดูกันไปเรื่อยครับว่าการหาเงินในต่างจังหวัดนะครับจะ ง่ายหรือยากเหมือนในกรุงเทพหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลุยกันนะครับเดี๋ยวอีกสี่ห้าเดือนรู้เรื่องครับผม สวัสดีครับ